อ่าครับสวัสดีครับอ่าสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ใช้พัดลมฮาตาลินะครับ อ่าส่วนมากแล้วพัดลมฮาตาลิมอเตอร์ของเขาจะทนมากนะครับ อ่าส่วนใหญ่ที่มีอาการอ่าหมุนไม่ได้ไฟไม่เข้ากดไม่ติดนิ่งสนิทเลยแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่ อ่าฟิวส์ขาดเท่านั้นเองนะครับ อ่าพ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถอ่าถอดออกไปซื้อมาใหม่เปลี่ยนได้เลยนะครับอ่าสำหรับฟิวส์ตัวนี้นะครับอ่ามันอยู่ตรงไหนยังไงผมจะพาพ่อบ้านเข้าไปดูกันเลยนะครับว่ามันไม่ยากง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับอ่าฟิวส์พัดลมที่อ่าไฟไม่เข้านั้นเนี่ยครับอ่าอาการแบบนี้นะครับถ้าอ่าพ่อบ้านแม่บ้านเจออาการแบบนี้ไม่ต้องไปตกอกตกใจนะครับถอดไปตามนี้แล้วก็อ่าไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับเพราะตัวไม่กี่บาทเองเท่านั้นเองนะครับอ่าสำหรับอ่าพัดลมฮาตาลินะครับอ่าเราไปดูกันเลยนะครับว่าอ่าพัดลมฮาตาลิแบบนี้นะครับ อ่าปกติก็อ่ามันจะอยู่ที่มอเตอร์ตรงนี้นะครับอ่าฟิวส์ของเขานะครับ เมื่อฟิวส์มันขาดแล้วครับอ่ามันก็จะไม่หมุนเลยนะครับอ่ากดยังไงก็ไม่เข้าไฟไม่เข้าเลยนะครับ อ่าพ่อบ้านแม่บ้านก็ อ่าไม่เคยเห็นไม่เคยทำก็อาจจะทำไม่ได้นะครับแต่ความจริงแล้วมันง่ายนิด นิดเดียวเท่านั้นเองครับง่ายนิดเดียวเราถอดไอ้ตัวนี้ออกมาอ่าแล้วก็ถอดฟิวส์มันออกมานะครับ ไปเปลี่ยนเลยมันก็หายเลยนะครับทีนี้อ่าผมจะพาพี่น้องอ่าอ่าพ่อบ้านแม่บ้านไปถอดกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเราก็ต้องมาถอดไอ้ ตัวเดยล็อกนี่ออกก่อนนะครับอ่าหมุนซ้ายหมุนขวานะครับออกจากนั้นมันก็ถอดตัวนี้เลยครับ อ่าเนี่ยครับหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> มันก็จะมีน็อตมัดน็อตน็อตล็อกพวกนี้ครับอ่าสี่ตัวเท่านั้นเองเราถอดน็อตออกมานะครับแล้วเราก็ถอดเลยตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดมอเตอร์ออกมาได้เลยนะครับทีนี้เราก็จะเห็นฟิวส์อยู่ตรงนั้นนะครับอ่าหลังจากที่เราอ่าถ้าเรามีมิเตอร์วัดดูก็ได้นะครับถ้าไม่มีมิเตอร์ถ้าเป็นอาการนี้เปลี่ยนได้ทันทีนะครับทีนี้ผมจะมาถอดตัวนี้ออกมาอ่าให้พ่อบ้านดูนะครับว่าอ่ามันจะหน้าตามันจะเป็นแบบไหนฟิวส์มันอยู่ตรงไหนและเราจะต้องเปลี่ยนยังไงนะครับอ่าผมจะถอดให้ดูเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับอ่ามันก็จะมีอ่าขดลวดอยู่ตรงนี้นะครับอ่าฟิวส์ก็จะอยู่ตรงนี้เองนะครับตรงนี้ครับอ่าขยายดูให้ใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับ อ่านี่นะครับ อ่าฟิวส์ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้เองครับนี่ครับไอตัวนี้แหละมันขาดอาจจะมีสองขาแหย่มันตรงนี้นะครับอ่า ถ้ามันอาการแบบนี้อ่าให้พ่อบ้านอ่าไปเปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้เลยครับเนี่ยครับอ่าถอดออกไปเลยนะครับตัวนี้ครับมีบัตกีอ่ามีหัวแรงแล้วก็บัตกีออกไปเลยนะครับตัวนี้ครับไปเปลี่ยนได้ทันทีเลยนะครับอ่าทีนี้อ่าผมจะ <coughs> เอามาอ่า อ่าตัดออกมาก่อนนะครับ อ่าตัดออกมาก่อนให้อ่าพ่อบ้านดูก่อนนะครับแล้วทีนี้ผมจะตัดออกมาเพื่อที่จะบัดกีไปใหม่นะครับบัดกีให้ไอ้สองขาเนี่ยมันเตะแตะกันเลยมันก็จะทำงานเลยนะครับอ่าแต่ทางที่ดีอ่าเราไปเปลี่ยนซื้อฟิวส์มาใส่ใหม่ก็จะโอเคเลยนะครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวบางๆเนี่ยครับอ่าฟิวส์ตัวเนี้ยมันจะอยู่ตามขดลวดเนี่ยนะครับมันมีอันเดียวอยู่นี่แหละครับไม่มีที่อื่นนะครับแต่ตอนถอดเราต้องระมัดระวังอย่าให้มันตกมันหลุดมือนะครับ <coughs> ทีนี้อ่าผมจะตัดตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะบัดกีอ่าสองตัวเนี่ยติดกัน แล้วทีนี้มันก็จะทำงานได้เลยนะครับ อันนี้อ่าผมมาแสดงให้ดูว่า ถ้าไอ้สองตัวนี้ทำงานปุ๊บพัดลมก็จะหมุนทันทีเลยนะครับอ่าเพราะว่าสาเหตุที่มันหมุนไม่ได้เพราะว่าฟิวส์ตัวนี้มันขาดพอมันขาดแล้วพี่น้องอ่าพ่อบ้านก็ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ตัวไม่กี่บาทเองครับเนี่ยครับอ่านี่ครับ <coughs> หรือว่า อ่าหิ้วไปที่อ่าร้านซ่อมอ่าทีวีก็ได้ครับเขาใส่ให้แป๊บเดียวเองนอกจากว่าเขาจะไม่มีเวลาใส่ให้เราเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะตัดออกมาแล้วผมจะบัดกีแล้วก็ทดลองดูว่ามันหมุนได้หรือเปล่านะครับอ่าทีนี้ผมจะตัดแล้วนะครับ อ่าหลังจากที่ผมตัดมาแล้วนะครับอ่ามันก็จะมีอ่าสองขาโผล่ขึ้นมานี่นะครับผมตัดออกมาแล้วนะครับเนี่ยครับ ตัดออกมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้เลยครับมันขาดพัดลมเลยหมุนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพ่อบ้านอ่าไปเปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะมันก็จะมีสองขาอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง อันนี้ผมตัดออกมาแล้วนะครับเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงเนี้ย อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนครับนะครับ อ่ามันจะอยู่ตรงนี้ตอนนี้ผมตัดออกมาแล้ว ทีนี้ผมจะบัดกีเข้าไประหว่างสองขานี่ให้มันติดกันเลยนะครับดูว่าพัดลมจะหมุนได้หรือเปล่านะครับอ่าถ้ามันหมุนได้ก็แสดงว่าเป็นตัวนี้ขาดนะครับอ่าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับอ่าที่ไอตัวนี้ขาดนะครับ อ่า ฟิวตัวนี้ขาดแน่นอนนะครับ อ่าให้พ่อบ้านไปทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่าเปลี่ยนไม่ได้กลัวมันจะไม่ดีก็ไปหาร้านอ่าซ่อมทีวีให้เขาใส่ให้แป๊บเดียวเองครับเพราะร้านซ่อมทีวีเขาจะมีเยอะแยะมากมายอันนี้ตัวนี้นะครับอ่าตัวไม่กี่บาทนะครับอ่าเนี่ยครับ อ่าทีนี้ผมจะมาบัดกีแล้วนะครับ เนี่ยครับอ่าผมจะบัดกีผมก็จะเอาหัวของมันไอ้ตัวเนี้ยที่มันตัดออกไปเมื่อกี้ครับ อ่ามาเชื่อมมาเชื่อมติดกันเลยนะครับ บัดกีติดกันเลย แล้วดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าสองตัวนี้บัดกีติดกันปุ๊บอ่ามันก็จะเข้าสู่วงจรพอดีนะครับ อันนี้ถือว่าอ่าผมต่อตรงให้ดูนะครับแต่ทางที่ดีถ้าเรามีฟิวเราต้องไปใส่ฟิวมาใหม่มันถึงจะโอเคดีอ่าตามปกติของเขานะครับทีนี้ผมก็จะมาบัดกีเลยนะครับ ติดหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่ติดมันไม่ทำงานนะครับเนี่ย <laughs> อ้าว เอาให้ดีก่อน อันนี้ผมมาทำให้ดูว่าบัตกีตัวนี้แล้วมันจะอ่าเข้าสู่วงจรของเขาเลยนะครับ อ้าว อ่าหลังจากนั้นมาเราก็จะอ่าถ้าเรามีมิเตอร์นะครับ <coughs> ถ้าเรามีมิเตอร์เราก็มาวัดดูนะครับ อ่าวัดดูที่ปลั๊กไฟเนี่ยนะครับ อ่าวัดดูที่ปลั๊กไฟของเขาเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ เราจะมาวัดดูที่ปลั๊กไฟ อ่าปลั๊กไฟของเขาว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ <coughs> เราก็เอามาแตะตรงนี้นะครับ อ่าเอาเอาเอาขามิเตอร์สองอันนะครับมาแตะตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เราไปกดสวิตช์ ถ้าเรากดสวิตช์แล้วถ้าเรามาแตะตรงนี้ปุ๊บ อ่าถ้าเข็มมันวิ่งนะครับเนี่ยครับ ถ้าเรามาแตะตรงนี้ครับเข็มมันวิ่งนะครับ อ่าเข็มมันวิ่งแสดงว่ามันโอเคแล้วนะครับทีนี้เราประกอบเข้าไปปุ๊บมันก็จะหมุนให้เราเลยนะครับนี่นะครับอ่าโอเคนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้บัตรกีตัวนี้นะครับ <coughs> อ่าตัวนี้ครับ อ่าขาสองอันนี้นะครับเนี่ยเห็นครับ อ่าขาสองอันนี้มันจะเป็นขาของอ่าฟิวส์นั่นแหละครับเราต่อตรงติดกันไปเลยมันก็จะโอเคนะครับแต่พี่น้องต้องไปเปลี่ยนฟิวส์นะครับให้มาใส่ใหม่ได้นะครับ ในนี้ผมต่อตรงให้ดูว่าการต่อตรงแบบนี้มันเข้าสู่วงจรของมันแล้วอ่าทีนี้ผมจะมาประกอบเลยนะครับ <coughs> ประกอบเสร็จแล้วปุ๊บเรามาดูอีกทีว่ามันจะหมุนได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อ่าหลังจากที่เราได้ทำการต่อฟิวส์ไปแล้วนะครับต่อฟิวส์แล้วเราเปลี่ยนฟิวส์ตัวนั้นตัวเดียวเท่านั้นเองครับแล้วก็อ่าประกอบมอเตอร์เข้าที่เดิมนะครับอ่าจากนั้นมาแล้วก็อ่าจะมาเสียบไฟดูว่ามันจะโอเคดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามปกติแล้วมันก็จะมีแค่นั้นเอง <laughs> ไม่ยากเลยนะครับสำหรับพ่อบ้านที่จะทำการซ่อมพัดลมไม่หมุนนะครับไฟไม่เข้าฟิวขาดนี่นะครับทีนี้ผมจะมาเสียบไฟให้ดูเลยนะครับ เสียบไฟดูก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ <coughs> นี่แหละครับอ่าฟิวแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับไอตัวที่ผมตัดออกไปเมื่อกี้นะครับ อ่าให้พ่อบ้านไปทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่าตัวละไม่ถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับอ่าเราไปเปลี่ยนดูนะครับสำหรับอ่าพัดลมไม่หมุนนะครับสำหรับพัดลมฮาตาลินะครับไฟไม่เข้ากดไม่ติดนิ่งสนิทไฟไม่หมุนไม่หมุนเลยนะครับบัดใบพัดนิ่งสนิทเลยนะครับอันนี้ก็ง่ายมากนะครับสำหรับอ่าพ่อบ้านที่อ่าจะทำการซ่อมพัดลมนะครับมันไม่ยากเลยนะครับมีนิดเดียวเท่านั้นเองอ่า ง่ายมากเลยนะครับอ่าขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ